โอ้ดู action ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ป่านะตาดี ตาดี
<laughs>
พี่เด็ก
เจอของใหญ่แล้วสปิน
แจ้งเลยนึกว่า
อันนี้บาแนก5,000ใช่ป่ะพี่เนี่ย
สาม
บาแนก3,000เองเหรอ บาแนก3,000แต่สาย50มา
ก็ได้ไปช่อนเลยนะ
สาย50ปอนด์ เจอของใหญ่แล้วครับ เจอบึกครับ โหแบบ action แบบ เจ๊กจากเลยใช่ไหม เบรกเจ๊กจากเลย
เด็กแตกเด็กแตก
โอ้โห อีกนานป่ะเนี่ย
น่าจะเอาเรื่องอยู่แล้ว
<laughs>
ตู้อะ
เรื่องมา 2 โลครึ่ง
ไม่มาเลยอ่ะ
ไม่มาเลยแหละ
ออกอย่างเดียวเลย
ถอนอย่างเดียวไม่มีฝากครับงานนี้
นี่อาจารย์เนี่ย
เดี๋ยวไปลง YouTube เลย ไงนะ
เดี๋ยวผมเปิดดูเลย
ไม่มาจริงๆนะ
พี่เขารักใจไว้ย่นระยะทาง
บอกเพียกเลยเดินไปย่อนไหนก็ได้แล้ว
มาเฝ้าตั้งแต่เช้ายังเขายังไม่โดนสักตัวเลยมั้งครับ
วิ่งมานี้ อาจารย์เอาน้ำไหม
ไหนเจ้าจะ
คันแต้งใช่ไหมอาจารย์ทำคันแต้ง
โอ้ โห พยุงอย่างเดียวเลย
หลุดอ่างกันนะพี่นึงอ่ะ
โอ้มันวิ่งสู้ด้วย
ดีนะคันแต้งแล้ว
แดดทะลด เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เริ่มมาคนก็เริ่มหมดแรงแล้ว
<laughs> ช่วงแรกก็ไม่รู้ใครเยอะใครนะ ไม่รู้ว่าใครเยอะใครเลยช่วงแรก นี่บาแนก3,000สาย50ปอนด์ พยุงแล้วครับถึงขั้นพยุงเลยครับ
ไข่แตกแน่
โห มากลางบ่อแล้วไกลแล้ว
โตเข็มๆนี่ มาอุ้มโชว์เลย
เดี๋ยวอุ้มโชว์เลยนะ
อุ้มโชว์เลย
จะเหมือนคลิปเมื่อกี้นะดูฮาเลยโหงัดโอ้โหคันจุ่มน้ำเลยพอดึงขึ้นมาเป็นตะข่ายอ่ะโอ้โหฮาเลยเมื่อกี้โอ้
เมื่อกี้อ่ะ
ครับผม
ใครดู
คลิปของนู่นนะน้อง
เออ
ของน้องวัดเนอร์ครับ
แล้วทำไมเป็นขายได้
โอ้โหไอเราก็ลุ้นตั้งนาน เขาถ่ายไว้ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถ่ายไปบนเรือเล็กครับ อัดมาแบบคันหมด action เลยเรานึกว่าปลาพอดูไปดูมาโอ้โหตะข่าย
ไปพาวิ่งมา เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวพาวิ่งมาโจ้นู่นน่ะวิ่งนู่นเลยเดี๋ยววิ่งเข้ามา
<coughs> หัวยังไม่ลอยเลยครับหัวยังไม่ลอยเลย ยังไม่ขึ้นหัวเลยไกลแล้วครับ
อย่างนี้ปลาก็ดีชัวร์
<laughs> ปลากระดีชัวร์เลยครับ
ยังไม่เห็นตัวปลาเลย
โอ้เดี๋ยวก็ขึ้นน้ำแล้ว
ปลาสวายใหญ่
ยังมีอีกหนึ่งก๊อก บึกแน่ๆนะครับตรงนี้ นี่เป็นไงเล่า
ยังไม่เห็นพายน้ำเลย
ยังเลย ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
โอ้
ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ
ร้อนคนร้อน
คนจะตกน้ำแล้วครับ ต้องไปที่บันไดดีกว่ามั้งครับ ไอ้สวิงนั้นเข้าไม่ได้มั้งครับ <laughs> สวิงเข้าไม่ได้แน่นอนเลยไอ้บึกเนี่ย ไปที่บันไดดีกว่าโอ้โหกดคันแล้วครับ โอ้ยเกือบหมด action เลย
พันนี้
มาสองคันเลย
นี่พัน
รวบสองคันเลยครับ
เข้ามาไปเลย
รอดเอาสองคันนี้ข้ามไปไม่ดีครับ เดี๋ยวขาดนะครับ
เออพี่นี่
เอาข้ามไปดีกว่าครับสองคันนี้ ไม่งั้นขาดนะครับเนี่ย
ข้ามอันนี้ข้ามอันนี้ข้าม
นะครับ
ไม่รู้ยังไง มันกวาดไปหมดเลยมันก็เก็บสองคันนั้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวขาดนะครับเนี่ย มันดึงกันนะ สายมันบาดกันนะครับสายนี้มันตึงแล้ว
ขึ้นมาตาก็ดี
เพราะว่าอย่าง
โยเดี๋ยวนี้จะโจโจ
อันนี้ยังพันอยู่เลย
ยังพันอยู่มั้งครับเนี่ยต้องไล่สายขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวขาดแน่ๆนี่ครับมานี้เลยไอ้สองคันนั้นอีกคันนึงเนี่ยต้องเอามาข้ามแล้วครับ
โจโจยง
คันที่พันอยู่ต้องเอามาข้ามเส้นนี้แล้วครับ โอเคข้ามเลยครับ นั่นละ
ขึ้นทางนู้น
ครับผม นี่บันไดนี้ก็ได้ครับแต่ยังไม่ลอยหัว
ยังไม่พ้นน้ำเลยครับ
ยังไม่เห็นไฟน้ำโอ้ไฟน้ำขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปเงือก
<laughs> ยังไม่พ้นน้ำเลยครับ <coughs> เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
เฮ้ยโจอะไรกินเหรอ
5 นาที6 นาทีผ่านไปไวเหมือนก็6แต่ก่อนหน้านั้นประมาณสัก10 นาที
โจเอาพันนะ
<coughs> นี่เจอของจริงแล้วครับวันนี้เจอกันทุกคนเจอกันทั่วหน้า
ไอ้เต้าสายพัน
ตายพัน
สายพันธุ์
เฮ้ยปาล์มกินเหรอ
เอาพี่บอลพี่บอลไม่ต้องมาลูกกระชากแล้วลูก นี่เวลนี่เวล ระวังนะ ปืดหนึ่งแล้วนะ
นี่แน่นี่แหละกระดี่มาแล้วโจกระดี่มา เมื่อยแล้วครับ
เมื่อแล้วครับ <laughs> ตอนนี้คนนั่งไอ้คนอัดนั่งแล้วครับ
นี่ครับถ่ายคนนี้นี่
โอ้เป็นไงครับโอ้ action
มาแล้วมาแล้ว
โอ้อีกคู่หนึ่งมาแล้วครับดึงมาแล้ว <coughs> ระวังอีกเส้นหนึ่งครับ คันสีเหลืองระวังนะครับ
นี่มาแล้วอันอย่างเดียวเลยเป็นไง
เดี๋ยวจะไปรอด <coughs>
อาจารย์โจ
นี่ <coughs> นี่ครับโอ้โหคันหมด action เลยครับ เจอบึกกดเข้าไปครับ
โจเอาดิ5 โลขึ้นมาแล้ว
ต้องปานีตแล้วครับ อัดมาตั้งนานแล้ว
เอาแล้วเห็นปลายน้ำแล้ว
อัดมาตั้งนานเห็นพายน้ำแล้วครับ วิ่งซ้ายวิ่งขวาแล้วครับ โอ้โห
ไปไม่ถูกเลยโจ
เป็นไงครับมาบันไดแล้วครับมาบันไดแล้วครับ
โจสวิงไงโจ
เดี๋ยววิ่ง
อุ้มข้างเลยไม่ดีอะพี่
อุ้มไม่ไหว
ตัวผมเอง
หิวครีบเลยหิวครีบเลย โอ้ <coughs> โหบัลเริ่มเลย เป็นไงอ่ะ
เอาหัวมันซอดเข้ากันครับ
โอ้โห
โอ้ยโจจับกัน มีต้องคันนี้
พี่เอาเลยพี่ มันพันกันหรือว่า
โอ้โห โอ้นี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้ครับ โอ้ ตัวโอ้โห
ไม่ไหวครับ
โอ้นี่ครับ ของจริงเลยครับ โอ้โห โอเคครับ
ครับเฮ้ย
โอ้ย
อ่ะ
สุดๆไปเลย ตัวใหญ่มาก นี่
เอากล้องเนี่ยเข้ามา ไว้ก่อนมึงอะ
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
มึงดึงไว้ก่อนดิเล่นไว้ก่อน
อย่าอย่าเดี๋ยวเจ็บ
เจ็บ
ลงไปเลยไปเลย เฮ้ยโจจะจับมันหักหักหัก เดี๋ยวหักนะ เล่นก่อนจับงั้นนะหัก
โอเคครับ
ต่อ